สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ FC เบอร์ทุกคนเนาะสบายดียามแรงๆเด้อพี่น้อง
กราบสบายดี
ป้าเมาเห็นแต่หัว
<laughs>
ลูกคือมาเห็นแต่หัวจังสั่นลูก
คอยเตี้ยเนาะ กราบสบายดีท่านผู้ชมที่ฮักแพงเนาะที่เขาเบิ่งเขาส้มส่องสาวแพง สบายดียามมื้อแลงพี่น้อง
พี่น้องแปลกบ่ป้าเมาส่วงนี้น้องเก็บว่าป้าเมาส่วงนี้ยิ้มตลอด แม่นอาลีน้องเก็บเพิ่นมีความหักแล้วเขาเบิ่ง เพิ่นก็เล่าโลกอะไรก็เป็นสีชมพู
มีความหักตลอดแหละคนคือข่อยหนน่ะ
ว่าย่ามเพิ่นอกหักแล้วก็สิใส่เสื้อว่ากะแลง ส่วงนี่นะเสื้อมากะแลง ชิวๆเราอะอาลีแต่ลุงเคว่าพี่น้องบ่เฮ็ดใส่เสื้อมากะแลง
เสื้อมากระแรงนะเขาไว้หนุ่งเดือนสี่เดือนหาอย่าสะแพง
โอ้ยบ่ช่วงน่ะจันคิดมาใหม่ๆก็เสื้อมากะแลงจักหายไปใส่
อ้าวเรามาตอนดำนาแล้วนี่
อย่าว่าอย่าว่า อย่าว่าบัดนี้อกหักอยากยันขีดเสื้อมากะแลงโง่มาอีก
โอ
บัดนี้พ่อ้มีลุงเคว่า เสื้อมากะแลงหายอีกเลย
สิไปใส่กระแรงได้บ่มันหนาว
อย่าไปเสือแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ต้องเสื้อข่อยใส่เสื้อผ้าตามดินผ้าอากาศสภาพแวดล้อม
บ่ น้องเก็บระเบิ่งออก
อยากแซวก็แซวมันไม่ได้เกี่ยวกับหนุ่มเสื้อผ้า
ผมดูทางแม่ง เต็มคุ้มตา โอ้ยข้าแม่นให้ว่าวนี่ให้โอ้ยให้น้องเคยเพิ่นมาว่าวดีเพิ่นเนาะ โอ้ยบ่ต้องมาเผาปลาเมาเด้อเฮ้ยหยุดก่อนเนาะเข้าเรื่องก่อน
ที่เว่าหยังก็เว่าเด้อ
เข้าเรื่องก่อนพี่น้องเนาะ
มาเว้าหยอกแซวข่อยอยู่นี่บ่
มื้อนี้เนาะ เอื้อยพัดเนาะเอื้อยพัดทางอิตาลีเนาะพี่น้องเพิ่น Messenger
เว้าไปเด้อเจ้า
เพิ่น Messenger มาหาสาวแพงเนาะเพิ่นว่า เพิ่นโอนเงินมา2,000เนาะมาให้สาวแพงซื้ออะนะซื้อสินซื้อเสือเนาะไปให้อันเอื้อยอิดเนาะเอื้อยอิดก็คืออันแม่น้องขวัญนั่นแหละเนาะ แม่น้องขวัญแม่น้องสายปานเนาะ คุมื้อนี้เขาเอิ้นจินดาเนาะเนาะประมาณ น้องจินดาเนาะพี่น้อง ไปไหนเสียแต่ก็ยิ้ม
ตอบคอมเมนต์ <laughs> ตอบคอมเมนต์พี่น้อง
เอื้อยพัดเพิ่นก็เลยให้อัน ซื้อสินซื้อเสือนั่นแหละเนาะพี่น้องแล้วก็ มือแจกเขาเพิ่นให้เอาปลา1,000 บาทเนาะน้ำจานขีดเนาะ ก็สาวแพงก็สิไปหาอันเอื้อยอิดเพิ่นละเนาะไปรายงานเนาะไปบอกเพิ่นไว้เนาะเพราะว่าสิได้วางแผนถือนะเนาะพี่น้อง มีปมมีปลามีหยังก็สิได้วางแผนถือเนาะ สาวแพงก็สิไปกับป้าเมาเนี่ยเนาะเอาสินเอาเสือแล้วก็สิไปบอก เพิ่นว่าได้ปลาเนาะได้ปลา งบ1,000ก็สิประมาณ 10 กว่าโลแล้วเนาะป้าเมา ประมาณนี้แหละเนาะ
11แมน
ช่วงนี้ก็ปลาขึ้นเนาะก็สิประมาณ10 โลนี่แหละ
ราคาเดิม ราคาเดิม โล90คือเก่าเพิ่นเงินบาทแมนซ้ำเก่า
90 บ่ เออประมาณ11โลเลยเนาะ
แมนแมน
ประมาณแหละเนาะเงิน 1,000เนาะ
40แมน 41โลนี่แหละ
ก็ขอขอบพระคุณขอขอบอกขอบใจไปทางเอื้อยผัดเด้อ ที่อันช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากเนาะ บางเดือนบางได้นี่เพิ่นก็ฝากมาเนาะฝากมาซอยอันนา อันขาคันคอเมียบ่าวกัปตันอยู่ได้พี่น้องแต่บ่ทันออกคลิปเนาะเพราะว่า เนื่องจากว่ายังมีปัญหาในการไปเอาเงินเนาะ ก็เลยบ่ทันออกเนาะแต่บอกไว้ก็กล่าวไว้เนาะแต่ก็ ฝากมาย้อนหลังวันเกิดอีหลานำบอก ก็ขอขอบอกขอบใจขอบพระคุณเอื้อยหลายๆเนาะแล้วก็สาวแพงก็สิไปเลยเนาะกับป้าเมา
หึ
เอื้อย
ไปเลย
ไปทางพุทธหรือไปทางผิด
สิไปเลยหรือสิไปเฮือนเอื้อย
เรามาซื้ออันกาแลมเมื่อกี้เราไปทางใดวะ
มาเราก็เมื่อเฮือนเราพุ่นแล้วเนาะ
คือว่าเฮ็ดเราไปทางไหน
โอ้ไปไป เดี๋ยวเบิดเวลา
จักสิอยู่บ่อยู่เนาะพี่น้องสาวแพงก็สิไปเฮือนเราหมดแหล้วเนาะ หรือว่าหมองเห็ดถาดบ่วะ
โอ้ยเขาบ่ได้ไปเฮ็ดหยังนะหันแล้วเขาแห้ง
อ่ะก่อนสิไปก็ให้เบิ่งก่อนเนาะให้เบิ่งเครื่องเบิ่งของก่อน เดี๋ยวได้เงินมากก็สิออกคลิปมอบเงินให้บ่าวกัปตันเนาะพี่น้องว่าเอื้อยเพิ่นซอยเท่าใดเด้เนาะเพิ่นซอยเงินมาให้บ่าวกัปตันไปขอเมียนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ค่ากันว่าประมาณนี้แหละแล้วเขานี่แหละเนาะสิไปขอ คันคอกะทั้งน้อยปังกับคันคอกะประมาณ4,000เนาะ แต่สิขึ้นเพราะมันยังบ่ฮู้ว่าบอกกัปตันสิมีขึ้นหลายบันไดเนาะ
ดืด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 
โอ้ นางบอส <laughs> เราก็ตานหันหมาก ขาเจ้าเพกเจ้าเพกจะไปเวียกเลย นี่เนาะ
เต้นเต้นเต้น
มีสินหนึ่งพื้นแล้วก็ เสือแขนยาวต้นหนึ่งเพราะว่าเจ้าแพงเลือกเอาแขนยาวเพราะว่ามันเริ่มหนาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแขนสั้น
เลือกเสือยังแขนยาวเลยก็นำบ่จะให้กับเสือกระแดงมันได้สิได้ เพราะมันหนาวเลยยาม
อันนี้ส่งสามตูไปให้ลูกเพิ่นนะเนาะเพราะว่า ลูกน่ะก็บ่ค่อยมีเสือมีแพรดอก เมื่ออันน้องควันเสียน่ะเห็นนั่นไปแต่แลนมาหาทามเสืออยู่เนาะ แน่ เออมีเสือตัวหนึ่งสิเอาเสือเพิ่มก่อนไหม เสือแขนยาวตัวหนึ่งมันเริ่มหนาวเลย เนาะพี่น้อง เอาก่อน นี่เนาะ เอาตัวหนึ่ง เสื้อผ้ากับสินกับหยังนี่เนาะรวมมูลค่ากับประมาณ360 บาทเนาะแล้วก็ ค่าป้าจันคิดกับ1,100รวมกันเป็น1,360ค่าธรรมเนียม40เนาะพี่น้องเนาะเป็น1,400
มันสิใส่ถุง
1,400แล้วก็เรืออาหารกับเอื้อยผัดบอกว่าให้สาวแพงเก็บไว้เนาะ ก็ขอขอบอกขอบใจขอบพระคุณเนาะไปทางเอื้อยผัดทางอิตาลีคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ได้ส่งตามโตวะ
ส่งสามโต
เสือตัวหนึ่ง
พอดีรวมกันเบิดกับเบิด 1,400 เนาะ
เสือมีตัวเดียวบ่
แม่น มีตัวเดียว โอเคเนาะ แม่น เตรียมโคมไว้เด้อซุมเจ้า หลังจากมาแต่เฮือนเอื้อยอิด สาวแพงก็สิไปหากินต่อเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามชมตามคลิปเด้อ เป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้อง ช่วงตอนนั้นมันบ่ลมเบื่อย เออ อยู่ในห้างนะ คือว่ามีอยู่ เดินทางมาฮอดเฮือนเอื้อยแล้วเนาะ เอื้อยอิด
โอ้ย ส่งกระจุกหน้าจุกหลัง
<laughs> ในไซส่งจุกหน้าจุกหลังพอดีเลยนี่ พอดีเอาส่งมาให้เลย อ่ะ ให้ป้าเหมาเป็นคนมอบเนาะ สบายดีตากล้อง สบายดีกล้องก่อนเอื้อย
สบายดี ได้ส่งมาฝากสายป่าน
จินดา
จินดา นี่ ติดปากเนาะ เอิ้นสายป่านตะกี้ กางเกงให้น้อง สามตัวบ่สาวแพง
แม่น
อันนี้เป็นเสือแขนยาว
เสือ
เสือแขนยาวสายป่าน นี่ เฮ้ย เบิ่ง เฮ้ย ยิ้ม
<laughs> ดีใจสิได้
ยิ้มอีกแล้ว
ดีใจสิได้ส่งใหม่ ได้ใส่ส่งเก่าได้คือซื้อโซ่มึงดู
ซื้อโซ่ดูลูก
ซื้อโซ่ดู เอายังไปหมัดไว้นะ
ยาง
ยาง คือบ่ไปใส่หัวอันยางนำป้าเหมา
อันนี้ให้เอื้อยอีทเสือแขนยาว
หนาหนาวเลยเอื้อย
สิ้นพื้นหนึ่งของสาวแพงเด้อ อันนี้เป็นของฝากจากเอื้อยเนาะ ทางสาวแพงนำมาให้
โดย
สาวแพงเป็นสะพานบุญให้ นี่เนาะ ก็สิมอบให้เจ้า แล้วก็มีข่าวเนาะ เพิ่นสิมาซอยงานบุญเป็นอาหารเนาะ ปลาเอื้อย
โดย
ปลา 11 โลสิเอามาซอยเจ้าเด้อ ปลานิล
โดย
เดี๋ยวเฮาปรึกษากันนำหลังว่าสิเอาตอนใด เจ้าก็บอกเด้อว่าสิเอาตอนใด เอื้อยสิเอายามเช้าหรือยามแลงหรือตอนใดดี เจ้าจึงค้นคว้ากัน จึงบอกทางเฮา เฮาจะเอามาให้
โดย เดี๋ยว
เด้อ ปรึกษากันก่อนเด้อ
โดย โดย
แต่ว่าเฮาแจ้งไว้ ซุมเจ้าสิได้
สิได้วางแผนกันถืก
วางแผนถืก เออ 11 โลปลา โดย อ่ะ มอบให้เจ้าเลย เอากะแล้วเนาะพี่น้อง มอบแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณทางเอื้อยเนาะ ที่ว่ามีจิตใจเมตตา ที่ว่ามาซอยในงานบุญครั้งนี้
โดย
ขอให้บุญค้ำนำสู่เบิดสุผู้สุคนเนาะ ทั้ง FC และก็พิเศษพิเศษก็คือเอื้อยเนาะ
โดย
เอื้อยใจดี เพิ่นผู้ซอยมา ให้มีความสุขความเจริญเบิดครอบครัวเฮือนซานเนาะ โดย เย็นเป็นสุข ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้ร่ำให้รวยเด้อเด้อ เบิดสุผู้สุคนผู้ที่เขาเบิ่งเขาชมช่องสาว แพงเนาะ แล้วก็ติดตามตลอดมาตั้งแต่ต้นเนาะ จนเท่าปัจจุบันนี้เนาะ ตั้งแต่เริ่มต้นจนมาฮอดน้องขวัญเสียชีวิตเนี่ยเนาะ แล้วก็ยังนำมาซอยเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนำอีกเนาะ ก็ถือว่าเป็นคนที่ว่าร่ำรวยบ่ธรรมดาเนาะ รวยอีหลี รวยทั้งน้ำใจ รวยทั้งทรัพย์เนาะ
โดย
ครบวงจรเนาะพี่น้องเนาะ กะสาธุ เฮาก็บุญมีหลายเติบที่ว่าได้ฮู้จักกับเพิ่นเนาะ สาวแพง
โดย
บุญหลายสายยาวในมื้อนี้เนาะ กะขออุทิศบุญนี่เนาะ ที่มอบให้เอื้อยอีทนี่เนาะ ส่งไปถึงน้องขวัญเนาะ แล้วก็ในมื้อวันเสาร์เนาะ ก็แผ่ผายใยกว้างเลย นี่มื้อวันเสาร์สิตั้งบุญเนาะ
โดย
มื้อวันอาทิตย์ยามเช้าเฮาก็สิถวายทานเลยเนาะ
โดย
สิจบพิธีในมื้อวันอาทิตย์ยามเช้าหั้นแหละ
ยามเช้าตักบาตร
แม่น
วันเสาร์เก็บดูก
เตรียมเบิดมื้อเลยเนาะ แลงมื้ออื่นนี่ก็เฮาก็กะเกียมกันเนาะ
โดย มื้ออื่นก็ขอ
แม่น แม่น มื้ออื่นก็สิห่อข้าวต้มขนม เอาติดตามชมเด้อพี่น้องเด้อ ทางช่องสาวแพงหรือว่าบ่าวแพง ป้าเมาก็ดีเนาะ ทุกช่องเนาะที่อำนวยความสะดวก และขอขอบอกขอบใจทุกภาคส่วนที่เขามาซอยเหลือเนาะ ทั้งท่านหญิงท่านชาย ทุกทั่วสารทิศทั่วโลกเลยเนาะ ที่เขามาซอยเหลือ ก็ขอให้บุญค้ำนำสู่ ทั้งชาวบ้านเฮาเองเนาะ ก็ซอยเหลือ ก็ขอขอบอกขอบใจหลายๆ ขอให้ร่ำให้รวยเบิดสุผู้สุคนเนาะ ที่มีจิตใจเมตตา เขามาช่วยเหลือในงานครั้งนี้เนาะ แล้วก็งานศพในปัจจุบันนี่เนาะ มันก็บ่ทันแล้ว หากะส่งสการเนาะ กะสิมื้อสิเก็บดูกกะมื้อวันเสาร์พุ้นแหละพี่น้อง
โดย
ก็ขอให้บุญค้ำนำสู่เบิดสุผู้สุคนเนาะ
แม่น
ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนี่เนาะ
ให้อันเอื้อยอิดขอบคุณบัดนี้
ขอขอบคุณ
แม่น
FC ทุกคนที่ช่วยมาครอบครัวของน้องขวัญเด้อ ขอให้มีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ ให้เงินทองไหลมาเทมา
พู้นน่า ผู้นี้
ขอขอบคุณอาเมากับมาแนะนำเด้อ
โดย
โดย เฮากะเฮ็ดด้วยความเต็มใจเนาะ แล้วกะซอยตามความเหมาะสมพี่น้อง เพราะว่า
โดย
กะช่วงหนึ่งกะห่างๆไปกะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ เฮากะคิดว่าตามสมควรหั้นนะ กะเลยบ่ได้เข้ามาเบิ่งเนาะ
โดย
พอถึงปัจจุบันนี้มันขัดสนหรือว่าตกทุกข์แบบนี้ เฮากะอดบ่ได้เนาะ กะเลยเข้ามาอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบใจทุกภาคส่วนเนาะ ที่ว่าบ่เงียบเหงาคือครั้งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนนี่ป้าเมาเฮ็ดคนเดียวเงียบเหงาหลาย ตอนนี้บ่เหงาเลยหลายเนาะ ขอขอบอกขอบใจทุกภาคส่วนที่ว่าบ่ถิ่มบ่ปาครอบครัวเอื้อยอิดเนาะ
โดย
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ให้ร่ำให้รวย ให้มั่นให้ยืนเบิดสุผู้สุคนเนาะ สบายดี
<laughs> อ้าว
สบายดีพี่น้อง คอแห้ง ขอโทษขออภัย สบายดี พ้อกันคลิปหน้า ฟ้าวนำสาวแพงกับป้านี่อยากไปสอนพี่น้องเอ้ย เว้า